สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่ติดตามรับชมช่อง ไอ้รถเมย์ Channel มาแล้วครับตอนแรก พาพี่น้องมาเบิงงัวครับมื้อนี้ งัวคลอด ออกลูกไหมครับ สมาชิกไหม ออกมาแล้วอันนี้ได้ตัวเมียครับ ฟาร์มนี่ก็มีหลายตัวนะครับเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้หลาย โอ้ ประจวบเหมาะครับมื้อนี้ มีนายฮ้อยมาเบิ่งงัวพร้อม เฮาเข้าไปฟังเบิ่ง ว่าเพิ่นสิซื้อสิขายส่ำใดครับ ได้ยินว่างัวช่วงนี้ราคาสูง
เอาสิมา มันมันตัว มันมันตัว
เอาเบิ่งเอา ที่รู้จักรู้จักกันดิ
โอ้ไม่ยังดอกเขาก็อยากไปเลี้ยงไปทับชื่อกันช่วงเรื่องนี้เนาะ ก็หึงเขาอ่อน ผมหูจักว่าคนเลี้ยงวัวนำกันเนาะ
เอาคือว่าขายคือว่าเช่าเลี้ยง
ไว้ว่าไว้ยังก็เจ้าเลี้ยง
เอาคือว่าขายแล้ว
ขายแล้วเนาะ
เนี่ยขายแล้วซื้อไหม
ขายแล้วซื้อ
แล้วมาคาดเสียงด้วยเมาเราบ่ได้ดิ
บ่เมา
เอาเมาแต่เสีย
บ่กิน
บ่เมาหรอกแต่เสีย
ราคาสามสิบห้าเลย
มันแพงได้งวดเด้
โอ้ยก็เลยเอาสามสิบไป
ฮะ
สามสิบไป
ไม่
ต่อกันมอกันมอตรงตัวเลยสามสิบห้องเสียเงินมาจับมาไว้ห้องเสียเงินมาจ่ายเนี่ยเพราะว่า
สามหมื่นนะครับพี่น้องเพิ่นต่อ
เจ้าก็สามหมื่นนั่นแหละ
<laughs>
ปล่อยคือบ่ปล่อย
อันสามสิบสองก็ที่ให้อยู่
บ่ได้หรอกเฮ้ย ไปบ่ได้ ไปบ่ได้
บ่ได้ก็สามสิบสอง
แล้วมันงัวเจ้ามันบ่มันน่ะนะ
คือกัน
มันเป็น มันเป็นงัวแม่สาวเนาะ
งัวไม่สาวมันมันมันเสี่ยงแหม เสี่ยงแหม เฮ้ย
คือว่าเลี้ยงมาโดนแล้ว
นี่เขามาเบิง
โอ้สิประจำ
ลูกตัวแรกของคอกนี่นะครับ อายุได้ ปีกับห้าเดือน
โอ้ยจะมาเสร็จ เฮาให้เฮาไปเลี้ยงแหม กล้าบ่กล้าให้กันบ่ เจ้าไก่บ่เลี้ยงแลกเอาบ่เฮ้อ ฮะเอาไก่แลกเอาบ่ ว่าหมดแม่งจริงตัวผู้ว่าบ่ ไป โอเค
งามเลยครับเนี่ย งัวงามงัวสวย เป็นลูกแม่นี่แหละนี่ โอ้วิดีโอย้อนแสงจังหน่อย ร้านเลี้ยงเพิ่นกว้างแห้งนะครับเนี่ย รอบไว้กว้างแห้ง
เฮ้ยเอาไปเลี้ยงนะ
ครับพี่น้อง
นั่นน่ะ
นักกล้อง
สรุปแล้วมื้อนี้
เอานักกล้องเอานักกล้อง
เอามือกล้อง
จบที่สามหมื่นสี่ ครับผมมัดจำเรียบร้อย
จำแล้วค่ะ
มืออนมาแก้วเลย
จ้า
ครับผม อันนี้ก็เริ่มต้นจากปีแรก หาแม่นะครับ งัวหาแม่เลี้ยงสองปี เข้าปีที่สองนี่ ออกลูกแล้วสี่โต นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ เกษตรกร ครับพี่น้องคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีหยัง คอยติดตาม รับชมเนาะครับเนาะ ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามให้ ฝากช่องไอรอนเมย์ Channel ไว้นำแน่ ขอบคุณครับ